จำคีย์การ์ด 200 บาท smart lock แน่นหนาอันนี้เป็นที่วางของนะครับเขามีไม้แขวนเสื้อไว้ให้ด้วย แล้วก็จะมีหมอนสำรองไว้ให้นะครับ น้ำอะไรเตรียมไว้ให้หมดเลยนะจ๊ะการน้ำร้อนเอ่ยอะไรเอ่ยแก้วนะ ตัวห้องน้ำเขาก็เตรียมผ้าเช็ดตัว วิไดเป่าผม เขาก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เลยนะจ๊ะ ห้องสว่างมากเลยนะครับ เตียงนุ่มดีนะครับ ผ้าห่มก็หนา แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานให้ ตากเอ่ยอะไรเอ่ย โคมไฟหัวเตียงอะไรก็มีให้ครบนะ ครับ โต๊ะทำงานนั่งได้เลย ใช้งานได้จริง แอร์ก็เย็นเจี๊ยบ ห้องกว้างดีนะครับ ห้องหอมด้วย เป็นห้องขาวๆนวลๆนะครับ ใกล้เดอะมอลล์ด้วยเธอ มีค่ามัดจำคีย์การ์ด200 นะครับ ทีวีก็จอแบบเบิ่มเพิ่ม